โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ เอ็นดีพีพี สไนท็อปจักรวาลกันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมคือหมัดนินจาซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่หมัดคาถานินจานะครับซึ่งผมลงคลิปสุ่มไปแล้วก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย เพชรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปใช้เลยนะครับก็คือหมัดแล้วก็ตัวท่านี้นะครับผมนี่ท่าอะไรเขาเรียกว่าทะลวงข้ามศตวรรษเออใช่ป่าวะสหัสวรรษอ่าใช่ประมาณนี้นะครับผมใครที่เคยทำกับเพื่อนบ้างนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมเราจะไปสุ่มในแรงใหญ่นะครับแต่ว่าใครที่เรายิงได้เราจะจิ้ม <laughs> จิ้มก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับผมซึ่งก็คงจะหาหน้าดูนะครับผมเดี๋ยวดูท่ากันใหม่นี่แน่ เอ่อไม่รู้ว่าแต่ละภาคเนี่ยเขาเรียกเหมือนกันไหมแต่ว่าถ้าภาคกลางเขาเรียกว่าเอ่อถ้าถ้าแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะลืมแล้วแต่ว่าทุกคนใครที่รู้บ้างว่ามันเรียกว่าอะไรที่เป็นศัพท์ของเด็กๆที่เขาเรียกกันผมก็ลืมแล้วผมไม่ได้ทำมานานแล้วผมไม่รู้ว่าอะไรสิบนิ้วพนม
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออลืมแล้วก็ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันทีนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคือท่าอะไรเนาะ ไปก็เดี๋ยวเราจะใส่ท่ากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปจิ้มคนที่อยู่ในแรงครับผมซึ่งหมัดคาถานินจาเนี่ยเราก็จะใส่กับชุดนินจานะครับผมซึ่งเราจะใส่กับชุดซาสึเกะของเรานั่นเองนะครับผมซาสึเกะอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเอ่อจะขอใส่ท่าทางก่อนนะครับผม ที่เราได้สุ่มมาอ่าอยู่ไหนเอ่ยเอาเป็นสีอะไรเมื่อกี้ผมก็ลืมดูเหมือนกันนะทุกคนผมก็ลืมดูว่ามันเป็นสีอันนี้เจอละนารูโตะนะครับผมมาแล้วเราจะใส่เข้าไปนะครับแทนท่านี้แล้วกันท่าหัวร้อนนะครับ โอเคเราจะสลับจะได้กดง่ายๆหน่อยโอเค เพื่อที่จะทำการจิ้มนะครับผมเราจะไปจิ้มนะครับใครที่นอนอยู่จิ้มหมดเลยนะครับผมอ่าดูนะ จิ้มเข้าไปเลยอ่าเขาเรียกว่าท่าอะไรเนี่ยผมลืมแล้วคนใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกให้ผมทีนะน้องๆคนไหนรู้นะ แล้ววันนี้นะผมเราก็จะไม่ได้ไปคนเดียวนะครับผมซึ่งเรามีเพื่อนไปด้วยนะครับก็คือพี่โน่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเรายิงใครดาวเนี่ยเราจะจิ้มของเขานะครับผมอ่าเดี๋ยวจะถามพี่โน่ก่อนว่ามีท่าจิ้มไหม พี่โน่พี่โน่ มีท่าจิ้มหรือเปล่า
ถ้าจิ้มนี่ไงฮะจิ้ม
เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันนะพี่ยิงใครดาวคือจิ้มหมดเลยนะ ลุมจิ้มเลยอะ
ได้ได้ได้
<laughs> ไป let's go วันนี้ไปกับพี่โน่กันนะครับทุกคน
จัดไป
ไปในแรงใหญ่ ไปคู่นะเพราะถ้าไปทีมมันเดินทีมมันเยอะเดี๋ยวเราจะตายเอาจิ้มไม่ได้ ไปคู่ส่วนมากมันมีตัวเดินแยก ไป let's go
ใช่แต่จิ้มไม่ได้
ได้ปืนแล้ว
และเรามาอยู่ในแมปเกาะสวรรค์กันแล้วนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันดูว่าเราจะจิ้มได้สักกี่คนเนาะวันนี้ไปกับพี่โน่สองคน เรามาในโหมดดูโอนะเพื่อที่จะทำให้เราได้จิ้มง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรีบลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันยิงเครื่องบินแล้วเราจะเลือดลดใช่ไหมพี่
ใช่
รู้สึกว่าน่าจะลดลดนะวันนี้ก็ไม่ได้เล่นแรงใหญ่มาสักพักเหมือนกัน
คางแตกสองที่นะอีก
โอเค มีตัว
อีกก็คางแตกนะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อุ้ มา ขอให้มา ขอให้มีปืนแค่นั้นแหละ นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงค่ะ
เอ เค
เป็นละ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็นลงแถวนี้
ตัวหนึ่งลงไอ้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะไอ้ตู้ตู้แตกตู้แตก
โอเคเห็นแล้ว ดาว อุ๊ย อย่าเพิ่งมีคนมาล้าเชียนะ ขอได้จิ้มตุ๊ตู่ก่อน อย่าเพิ่งมาล้ากันนะ
อุ้ยข้างล่างเยอะเลย
ผู้หญิงเราก็ไม่เว้น จิ้มเลย นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ทุกคนก็อย่าโกรธผมนะครับ มันคือเราต้องทำคอนเทนต์กันเนาะ นี่แน่
บ้านโรงพยาบาลตัวนึง่
นี ขอซ้ำก่อนจิ้มแล้ว
จิ้มแล้วใช่ไหม
โอเค ได้แล้วพี่ได้แล้ว ได้หนึ่งแล้ว
มาจิ้มแล้วก็ลงมาข้างล่าง
มีตรงไหนอีก
ในบ้านบ้านไอ้บ้าน
เหมือนหน้าผมจะมีนะ ไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง
บ้านโรงพยาบาล
นี่แน่ ขอจิ้มก่อนแล้วกัน จิ้มเลย จิ้มวิญญาณก็ได้ เราจิ้มวิญญาณก็ได้นะทุกคน เพราะถ้าเขาไม่อยู่เราก็จิ้มวิญญาณเขาแหละ เอาเลยเอาเลยคิดคู่
บ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาล
โอเคพี่ เดี๋ยวเราไปดูนะ พันยาไปดู โอเค เดี๋ยวพี่โน่เหมือนเจอตัวแล้วครับผม ถ้าตัวนี้อยู่ตัวเดียวหรือเปล่าพี่ เราจะได้แบบจิ้ม
ใช่ตัวเดียว
โอเค เดี๋ยวเราจิ้มเลยอุ้ย
อุ้ย
ชิบหอยแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อน
แรงจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงยังขอดูรีเพลย์เลยเนี่ย
ผมว่าตรงนี้จะไม่มีตัวมานะ ลงลงบ้านเลยก็ได้พี่
โอเคโอเค
ไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันน่าจะขึ้นมานี่แหละ
อุ้ยแรง
เดี๋ยวผมดักตรงนี้ น่าจะขึ้นมานะทุกคน ผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นมา
พี่ดูอยู่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นศพพี่เลยลงศพพี่เลย
โอเคพี่ พี่ลงเลย ลงลงกล่องเลย
มีสองมีสองมีสอง
สองเลยเหรอ
ไอตัวเดียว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 ไปละวิ่งเข้าไปละ
ไปไหนละ
หน้าอุ่นเลย
โอเค เขาได้ยินเสียงเท้าเราหรือเปล่า คิดว่าเขาอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ หาไม่เจอ
อ๋อนี่นี่ฝั่งนี้ หน้าพี่เลย
โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นแหละอ้นอ้อมไป
ดาว จิ้มตูด จิ้มตูด
จิ้มกันจิ้มกัน
ย่อย่อย่ อย่อย่อย่อทำเป็นย่อ ทำเป็นย่อ เดี๋ยวย่อ เดี๋ยวมันกดตาย ทำเป็นย่อก่อน ทำเป็นย่อก่อน ย่อย่อย่อ
หยอด
จิ้มเลย
จ้า
นี่แน่ นี่
หยอดจ้า
หันตุ๊ตู่มา นี่แกเนี่ย หันตุ๊ตู่มาสิ นี่แน่ เฮ้ย สวยสวย ท่านั้นดีเลยพี่ นี่ไง ต้อง ต้องเหยียบมันนิดนึง ต้องเหยียบมันนิดนึง
อืม
นี่ นี่ <laughs> ออกกดตายแล้ว โอเคครับ รู้สึกว่าเราจะเกรียนกันมากเลยนะครับ สองคนเราเนี่ย อุ้ย เอ เค หาย โอเคนี่
เราไม่ได้เกรียนนะฮะเราแค่ ลักลอบจิ้มตูดเฉยๆ
<laughs> นี่คือคอนเทนต์นะทุกคนก็ใครที่เจอกันก็อย่าแบบอย่าโกรธกันนะ
อุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ เอ็ก เอ็ม ไอ เอ็ก เอ็ม แปดน้องเขายิงเฮ้ยหลังเข้าต้นที่เดิมเลยฝั่งเดิม
ตรงไหนพี่
ฝั่งเดิมเลยบ้านแอล
อ๋อเหรอ
เสียงชัดแจ๋วมากอ่ะมันรอพี่ยืนนิ่ง
จัดไป โอเค น่าจะเป็นตี้เขาหรือเปล่าพี่
น่าจะใช่
ก็เดี๋ยวเราไปวนดูนะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา ไม่เห็นแล้วตอนนี้อ๋อเห็นละ
เสียงปิ้วเลยเมื่อกี้
เห็นละเห็นละเห็นละอยู่อยู่บนบ้านพี่บนโรงพยาบาล
โอเค
ผม mark ไม่ได้ด้วยเลยโอเคสรุปน่าอยู่ตรงนี้ท้าขึ้นไหม
อ๋อเจอละ เจอละเจอละเจอละ
ตรงไหน สวย
ดาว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 
สวยเอ้ยจิ้ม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 อ๋อมีสองตัว
เฮ้ยมันชุบมันชุบมีสองตัวมีสองตัว
หอยหลอดแล้วไง
กับระเบิด
คิวคูลดาวน์อยู่
อุ้ยโอ้โหโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พี่มัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดนตัวเองสวย สวยสวยโอ้โหไม่ได้จิ้มจิ้มกล่องก็ได้พี่จิ้มกล่องมันจิ้มกล่องมัน แหมบังอาจ จิ้มกล่องจิ้มกล่อง นี
กล่องกล่อ่งกล่องกล่อง
จิ้มวิญญาณจิ้มวิญญาณดูพี่อยู่ปะน่ะ
จ้อ
นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ยลืมละ
อะไรไม่รู้อ่ะเจ้า
ถวายบังคมพระยะค่ะ แหมเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงใส่ตัวเองเฉยเลยครับทุกคนผม
มิดเบ้งเลย
ไม่ไหวแล้ว ก่อเสียไม่อยู่เลยเมื่อกี้ มีเอดับด้วยเราเจอ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เอ ดับนะทุกคน สวยงาม เราได้เล่น เอ ดับด้วยนะครับทุกคน เราจะเอา เอดับมาเล่น
ข้างล่างเมื่อกี้เหมือนมีตัวยิงเปิดจุดไว้
ไป
น่าจะมีตัวข้างล่าง
เล่น เอ ดับกับ เอ เค แล้วกันเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อนะครับผมเพราะว่าเราต้องได้จิ้มกันหลายๆตัวหน่อยเพราะว่าท่านี้เราอุตส่าห์โอ้โหซื้อมาแพงครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะทุกคนหมดไปกี่เพชรกัน
ไม่รู้อ่ะพี่ได้มาฟรี พี่ได้มาฟรี
ทุกคนนี่หมดไปกี่เพชรครับอ้าวพี่พี่ได้ฟรีไง
ก็มันให้กดฟรีศูนย์เพชรไง
อ๋อได้เลยเหรอโอ้ยอันนี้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 เขาเรียกว่าขิงนะพี่อันนี้เขาเรียกว่าขิงนะ
ใช่ได้ไม่เปิดจีมาก็ได้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าขิงนะทุกคนทุกคนมีใครได้แบบพี่โน่บ้างทุกคนอย่าลืมมาขิงกันใต้เมนต์ด้วยนะ แล้วทุกคนหมดกันไปกี่เพชรนะครับผม
ได้หมดเยอะครับทีเดียว ทีเดียวเสี่ยวยกซอย
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเรา ผมอยากจะเล่นสไนกระบอกอย่างในตู้มีสไนไหมเนี่ยพี่เนี่ย
เอ้ ต้องหาต้องหาวิ่งเอาไปเปิดไอแผ่นนี้ก็มีนะ ไอไอแผ่นพวกนี้
ป่ะ
นั่น
อ๋อเดี๋ยวลองดู ไม่มี มีแต่ชิปอัพ
มันจะมีเป็นบางผืน พี่เข้าเกมมาแรกๆพี่นึกว่าไออะไรนะเขาเรียกอะพรมวิเศษของอลาดิน
<laughs> ผมของอลาดิน
กำลังจะขึ้นไปขี่เลยมันให้คำว่ากดท้ายเนาะ
เออ อ๋อเนาะ
เออ
น่าสนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยน่าคิดอยู่เหมือนกัน
คิด
ป่ะเดี๋ยวไปซื้อสโคปสี่ก่อน
คิดไปไกลไงช่วงนั้น นี่บาเลต
สวย อันนี้วงฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ป่ะเดี๋ยวเราเล่นสไนสองกระบอกเลยนะทุกคน
นี่
ไปครับ มาเราไม่ต้องซื้อสโคปสี่ละป่ะ let's go ในใจเราก็อยากจะเปิดหาอยู่นะแต่กลัวเปิดไปแล้วเจอสองตัว
เอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เอเคอยู่ไหน
เมื่อกี้พี่โนฟิกปะ
ไม่ได้ฟิก
ไม่ได้ฟิกแล้วใครฟิกเสียงบั๊กแน่เลยอ๋อมีมีตัวชุบพี่มีตัวชุบเหลือตัวเดียวด้วยอยากให้เขาชุบเพื่อนลงมาจังเลย
เอ้า
แต่อยากไปเช็ค AirDrop นะครับแต่ว่ากลัวมันโล่งเกินไปนะทุกคน เราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในหอนาฬิกาน่าจะมีตี้มาล่าเยอะเนาะ แต่เขาวิ่งกันไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ยมีตัวพี่มีตัวมีตัวมันกำลังจะไปล่าเหมือนกัน ดาว
สวย กี่ตัว
โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันอุ้ยตัวนี้เนี่ยที่คิวเยอะเนี่ย
เฮ้ย
แม่ my dream โอเคโดนสไนไปแล้วครับแต่ว่าเราเราต้องรีบซ้ำก่อนเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาเพราะว่า เราไม่ได้แบบอยู่ใกล้ขนาดนั้นที่เราจะไปจิ้มตุ๊ดตู่เขาได้นะครับแล้วเขาก็เหลือตัวเดียว
เขามีเขามีเกาะสีด้วยนะ
จัดไป
อย่างนี้ต้องแอบจิ้มแอบขโมยแป๊บ
ตีนี้น่าจะเป็นเพราะว่าน่าน่าจะเรานะ
เอ้ยมีรถมีรถมีรถรถมาแล้ว
โอเครถมานะทุกคน โอเครถหนีไปแล้ว เพื่อนเขาอยู่ไหนนะหรือว่าเขาวิ่งล่าคนเดียว อ๋อมีตัวหลบมาพี่
ตรงราคา
ดาว
เฮ้ยกำลังจะเผาเลย
อุ้ยไม่มีอันนี้กระโดดขึ้นไปอ่ะ
กำลังจะเผาเลยเมื่อกี้
สวยดาวแล้วฮะผมยังไม่ได้จิ้มสักตุ๊ดตู่เลยทุกคนครับ
นี่ไงนี่ไงเครื่องดีดอยู่นี่
เล่น เอ ดับ กับบาเลตแล้วกันเนาะทุกคนนี่เป็นเอ
เมื่อกี้มีตัวลงตู้เมื่อกี้ตัวลงตู้
ดับแดงแล้วครับ ตู้ใช่ไหมพี่ ผมอ้อมให้ อุ้ยระวังนะระวังนะ ดูเหมือนจะเป็นนะเปิดเปิดทันทีเลย
เขาเล่นคาวะ เล่นคาเขาเล่นคา
ผมอ้อมแป๊บหนึ่งนะ
ออกขวาไปแล้ว ดันหาไปแล้ว
อ๋อเห็นละ อ๋อตัวเดิมพี่ตัวเดิมสวยหมดตี้เอาละไอตัวผู้หญิงน่าจะเป็นตี้เขาแหละ
หมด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  น่าจะ
ดูพี่อยู่ไว้อ๋อนี่ดูดูอยู่ดูอยู่จิ้ม นี่แน่
จิ้มตูด
<laughs> ร้องไห้เลยกดร้องไห้ใส่เลยื
อ ม
ไม่ขอโทษนะเว้ยทำคลิปนะ
จึง
<laughs>
เฮ้ยมีตัวเก็บไอ้ดอกอ้น
แอร์ไหนพี่อ๋อ
ข้างหน้าไปเลย
เฮ้ยทำไมเก็บเสียงรู้สึกว่ามันไม่จะไม่เข้าอ๋อนี่ไงนี่ โอเคเข้าแล้ว อ๋อมีตัวตายหมอกด้วยนะครับผม
จะตาย
ต้อง ต้องล่อให้เขาออกข้างนะทุกคน
ตาย
เพราะโดนตัวเหมือนจะโดนตัวซ้ายตัวขวามือผมยิงด้วย
จะตาย จะตาย
ดาว
สวย
โอ้ตอนนั้นไม่ได้จิ้มเลยมันไกลเกินไปอ่ะต้องซ้ำแล้ว เดี๋ยวไปหาดูข้างในแล้วกันเพราะว่าเกมมันเริ่มแบบไอ้นี่แล้วทุกคนผมน่าจะจิ้มยากแล้ว
เขาเรียกเอดับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มีเอดับด้วย
มาตอนนี้เหลืออยู่สิบสามคนนะครับในแมปของเรา ไปดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเราจะยืนจิ้มจนเขายิงเราตัวมีตัวพี่นะผม
แป๊บนึง
หอยละวิ่งก่อนเลยผมมีสไนไง
มาก่อนทำมาก่อนทำมาก่อน
เนี่ยอยู่ข้างบนพี่อยู่บนบ้าน
เอ็ก
อยู่บนบ้านเลย โหบนบ้านก็มีเยอะด้วยดิ ผมคิดว่าเราออกขวาดีกว่า
ตรงไหนพี่มีเครื่องดีดพี่มีเครื่องดีดพี่มีเครื่องดีด
ผมผมว่าเราเราออกขวาไปดีกว่าออกขวาไกลไปดักเลย
เท้าขึ้นละ มันเท้าขึ้นละ
โอ้ยโดนพันปรึกษา โอ้ยมีตัวซ้ายพี่ตัวตัวไกลตัวไกลมีตัวไกลพี่โน่พี่โน่ตัวไกลซ้ายมือซ้ายมือ
หมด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 
นั่นแหละพี่สวยระวังนะสวย จุดได้พี่เดี๋ยวผมคานลงไปคานลงไป ฮู้ทุกคน หอยรอด แม่กะว่าจะได้จิ้มตุ๊ตู่ซะหน่อยไอ้ตัวนั้นมันมันมันแบบมันยิงผมก่อน หมดตี้เลยไหมตัวเนี้ย
ใช่ใช่ตัวนี้หมดติดเลย
เหลือตัวเดียวไม่กล้าเล่นโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าวงขวาดีกว่าผมว่า ไหนพี่ที่ดีดอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่เนี่ยฟังเลยปะมีสองอันเลย
วางเลยวางเลย มา
อุ้ยโล่งเลย
อยู่ข้างบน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  มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนนะ
ชิปเยอะ
โอ้ยเห็นผมเห็นผมเห็นผม เขาเห็นเขาเห็น
ไหวไหม
มันพวกเดียวกันปะเนี่ยแต่มันแกล้งยิงกันเฉยๆปะเนี่ยผมต้องถอยแล้วพี่โน่
กิลกูดาวอยู่
จะดาว
ไอ้สองตัวผู้หญิงอะนะ
ใช่ใช่ใช่วิ่งมาตัวหนึ่งจะดาวตัวหนึ่ง
ผมมีสไน
ระวังนะ
วิ่งมาฝั่งไหนอะ
ไป มันออกซ้ายอ่ะ
อ๋อเห็นละ
ซ้ายบ้านตัวนึงพี่กลัวหลังเข้าตัวเนี้ย หลังพี่มีตัวหนึ่ง
ผมเห็นแล้วเห็นแล้วข้างบนบ้านสองตัวเลย
ไอ้ออกออกออกซ้ายมาสองไอ้ขวามาสอง เจ็บ
ผมชาร์จเลยนะพี่
ตัวนี้ไม่ตายอ่ะ
โอ้ โอ้โห อะไรเยอะไปหมดเลยทุกคนครับตอนนี้ต้องออกมาก่อน
ระวังนะหลังพี่มีตัวพี่ต้องเคลียร์หลังอ่ะ
กิลคูลดาวอยู่
อุ้ยหลังไม่ตายว่ะ งั้นเอาสองตัวนี้ก่อนแล้วกัน
เอาเอานี้ก่อนพี่ อุ้ยเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว ตายสวยพี่ตัวเดียวอู้เหมือนซ้ำผมเลยเอ้ยสวย พี่โน่ พี่โน่สวยครับพี่ อ่ะอย่าให้บอโอ้โหถ้าผมไม่ได้สไนน่าจะตุยไปแล้วนะตัวนี้ พลาดไปหน่อยนะตัวผมบางด้วย ปาดซ้ายไปเจอ ระวังหลังนะอ๋อตายแล้วเหลือตัวเดียวครับจังหวะนี้ทุกคน พี่โน่จะได้กดท่าจิ้มตุ๊ดตู่ไหมก่อนที่จะชนะ มาแล้วพี่สวยปาดใต้วะ วัดหัวไปเลย สวยพี่มีอะไรไหมมี skill โยน skill อะไรไหม
ไม่มีหมดแล้ว
อ๋อแล้วพี่โน่หมดแล้วทุกคนตอนนี้จังหวะลุ้นระทึกฮะลุ้นระลึก
มีแต่รถ
มาแล้วฮะตอนวันนี้ดันมาแล้ว ค่อนข้างที่จะ อ๋อมันตั้งมันปาระเบิดมันปาระเบิด อุ้ยโดนด้วย โอ้มันกระสุนวงจักรแฮะ โอ้โหซองยาวเบามากฮะทุกคน โอ้ยสวยสวยสวยมันยิงไม่โดน มันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว เรียบร้อยเน็ตใครปิงเนี่ยพี่โน่ท่าจิ้มตูดอยู่ไหน ตูดอยู่ไหน โอ้โหจบแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราได้จิ้มไปเยอะอยู่ทุกคน
ชักแม็ก ชักแม็กชักแม็ก
ใครที่อยากจะกวนฝั่งฝั่งตรงข้ามนะครับก็ที่สามารถที่จะสุ่มท่านี้ได้ อ่าแล้วก็ขึ้น สี่ดาวเป็นที่เรียบร้อยพอดีนะฮะทุกคนโอ้โหรู้สึกว่า เกมนี้ก็สุดยอดจริงๆฮะเราได้จิ้มไปเยอะอยู่แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่จิ้มไปนะเราก็มาทำคอนเทนต์กันนะเนาะเราจะไม่โกรธกันนะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะโดนพี่จิ้มนะครับผมก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเดี๋ยวพี่จะไปจิ้มเลยนะครับ